เลยพี่น้อง อืมอืม เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนครับผมกลับมาพบกับผมแล้วช่องคอนเสิร์ตเอ็กไปเลยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินบักม่วงเป็นบักม่วงเบาครับผมบักม่วงอ่า พิมพ์เสนเบาครับผมบักม่วงหน่อย สมสมแขวเลยครับผมว่าช่วงนี้บักม่วงมันบ่มีแล้วครับผม หาเล่นหน่อยนะครับ ใส่กันครับเป็นน้ำจิ้มปลาร้าครับผมปลาร้าเนื้อเหนียวๆเลยพี่น้อง นี่ นี่พี่น้องโอ้โหเหนียวเลยพี่น้อง มาพาพี่น้องมาตบแขวจังไหนครับผม <laughs> บรรยากาศอยู่นี่ก็จะเป็นอ่า ข้างหลังเขาจะเป็นอ่างเก็บน้ำคลองมะทึงครับผมพาพี่น้องมาเอาบรรยากาศเย็นๆลมพัดเย็นๆครับผมมื้อนี้สีครึ้มๆครับผมยังบอแดดจับเลยมาครับพี่น้องบอบอหลายอย่าห่างครับผมมา อืมอืม นี่ นี่เอาบาดนี้พี่น้อง อืมกินยากหลายดีบ่บัดนี้มา มาเลยบัดนี้มา โอ้ย พี่น้อง อืม อืม หอมกินบะละ คืออยากมาโดนแล้วพี่น้อง บ้านทานบ่มีนะครับนี่สั่งมาจากทางใต้เลยครับนี่ สูตรซบเบิ้งจังนะพี่น้อง อืม หอมปลาร้า เปรี้ยวๆหวานๆครับ อืม สมกับอยาก เข้ากันหอมปลาร้าออกเปรี้ยวหวานครับ สดเลยพี่น้อง อืม คักคักพี่น้อง อืม นี่โอ้เหนียวเลยพี่น้อง อืม มาพี่น้อง อืม มาพี่น้องโอ้ย สมๆไม่เผ็ดเลย แซ่บๆหอมน้ำปลาร้าครับ วิวบรรยากาศด้านหลัง เขื่อนครับ ใส่ไป หอมแดง อืม ม่วงเบา สมๆ คำต่อหน่วยเครื่องคำต่อหน่วยเลยไปเลยพี่น้อง อืม นี่ เนื้อไก่เขียว ใส่เข้าไปเลยพี่น้อง อีกนิดนึงนะครับพี่น้อง พอดี เจจุเขาอยากกินน้ำครับก็เลยจงไว้เพิ่นจักหน่อยหนึง มื้อนี้ตำบักม่วงครับผมใส่กับอ่า น้ำพริกปลาหวานใส่กับน้ำปลาร้าหอมๆ เอามาฝากพี่ตอนน้องกับบรรยากาศ อ่ายาม อ่าค่อยบ่าย บรรยากาศเขื่อนลมเย็นๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับผม ฝากเลยเด้อครับพี่น้อง มักกะไลถือใจกระแชให้ ของคนเขื่อนให้ไปเลยนำแน่เด้อครับเด้อสำหรับวันนี้ขอกล่าวมาสวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับน้องบ๊ายบาย